สวัสดีครับ ผมนายเบียร์นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ที่อำเภอทุ่งสงนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณทางไปโรงเรียนพาณิชยการทุ่งสงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าพื้นที่ ตรงไหนมั่งนะครับ ที่น้ำ ไหลเยอะมากเลยครับผมครับไปดูเลยครับ อ๋อ
มาไว้ มาจะไม่รู้นะ นี่เดี๋ยวพัดทำบกตรงเลย
ได้เลย นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปวัดโคกสะท้อนนะครับ พื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ของอำเภอทุ่งสงนะครับ ตรงนี้ก็จะไปทางโรงเรียนพาณิชยการทุ่งสงครับ ตรงนี้ทางไปเทศบาลเมืองทุ่งสงนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่า น้ำไม่ลดระดับเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเทศบาลเมืองทุ่งสงนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำล้นคลองครับผม นี่ครับน้ำไหลเชี่ยวแรงมากเลยครับ